สวัสดีค่ะ Topsibian เดี๋ยวนี้เวลาจะเดินทางไกล การโดยสารด้วยเครื่องบินนี่แหละ เป็นวิธีที่สะดวกสบาย เร็วทันใจที่สุด แต่ก่อนที่คุณจะขึ้นเครื่อง แอดจะบอกให้ฟังว่าแต่ละสายการบินเขามีความลับซ่อนเอาไว้เพียบ ตั้งแต่พาสปอร์ตในมือคุณ ไปจนถึงช่วงเวลาบนเครื่องเลยล่ะ จะมีอะไรบ้าง เตรียมช็อกกันได้เลย สัมภาระสูญหายถูกนำมาประมูล ในสนามบินที่กว้างใหญ่ มีผู้คนมากหน้าหลายตาเต็มไปหมด อย่าว่าแต่หลงเลย บางทีหลายคนก็เผลอทำสัมภาระกระเป๋าต่างๆหายไป กว่าจะรู้ตัวว่าลืม ก็บินลัดฟ้าไปซะแล้ว ทำให้สนามบินหลายแห่งมีกระเป๋าใบใหญ่ถูกทิ้งเอาไว้เพียบ อย่างในสหรัฐ ปีหนึ่งมีกระเป๋าเดินทางสูญหายมากกว่า 2 ล้านใบ แบบนี้จะทำยังไงได้ นอกจากนำมาประมูลหารายได้กันเลยสิคะทุกคน เฮ้ย จริงดิ แต่ยังไม่ขายกันทันทีหรอกนะ เจ้าหน้าที่จะประกาศและให้เวลาเจ้าของกระเป๋ากลับมารับก่อน หากพ้น 60 วันไปแล้วไม่มีใครมารับ ถึงจะนำไปประมูล โดยผู้เข้าร่วมการประมูลจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเปิดกระเป๋าดูก่อน จะรู้ว่าด้านในมีอะไร ก็ต่อเมื่อจ่ายเงินแล้วเท่านั้น แปว นี่มันกระเป๋าสุ่มชัดๆเลยนี่นา ดูๆแล้วก็น่าสนใจไม่น้อย แต่ยังไงการที่ไม่ลืมสัมภาระน่าจะดีกว่าไหมทุกคน การแบนผู้โดยสาร คิดว่าหลายคนคงยังไม่รู้ แต่ปัจจุบันสายการบินต่างๆทั่วโลกนั้นสามารถสั่งแบนผู้โดยสารได้ด้วยนะ เนื่องด้วยสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาทำให้ผู้โดยสารหลายคนเกิดอาการฉุนเฉียวง่ายขึ้น ถึงขั้นกระทำตัวไม่น่ารัก ทั้งกับผู้ร่วมเดินทางด้วยกัน หรือแม้แต่กับพนักงานต้อนรับเครื่องบินเอง ก็ดูจะตกเป็นที่ระบายอารมณ์อยู่ไม่น้อย เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารคนอื่นต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐ จึงตัดสินใจอนุมัติให้สายการบินต่างๆ สามารถแจ้งแบนผู้โดยสารที่ประพฤติตัวเกเร หรือเป็นจอมก่อกวน โดยระยะของการแบนจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย และอาจมีบางคนที่ถูกลงโทษ สั่งแบนตลอดชีวิตเลยก็มี ฟังดูเป็นเรื่องที่เข้าท่าดีเหมือนกัน อย่างน้อยก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อการถูกก่อกวน และดัดนิสัยผู้โดยสารนิสัยไม่ดีไปในตัว ผู้โดยสารคนสุดท้าย มันเป็นเรื่องปกติที่เวลาโดยสารด้วยเครื่องบิน เรามักจะไปถึงก่อนเวลาหรือไปให้ทันเวลา เพราะไม่อยากตกเครื่อง หรือถูกมองว่าเป็นพวกชอบมาสาย แต่จะบอกความลับให้นะคะว่า บางครั้งการขึ้นเครื่องบินเป็นคนสุดท้ายเป็นวิธีที่ดีเหมือนกัน อันดับแรกคือ คุณไม่ต้องเบียดเสียด หรือยืนต่อแถวให้เมื่อยเพื่อรอขึ้นเครื่อง เพราะทุกคนนั่งอยู่กับที่กันหมดแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็มีเพียงแค่เดินขึ้น และตรงไปยังที่นั่งของตัวเองเท่านั้น ขณะที่การนำกระเป๋าขึ้นเครื่องจะง่ายมากขึ้น ปลอดภัย ไม่ถูกละเลยไว้ด้านหลัง แถมยังมีโอกาสได้เลือกที่นั่งสบายกว่า วิวดีกว่าได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การรักษากฎระเบียบและมาให้ทันเวลา ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครจะดีที่สุด ขยะของเหลวกลางอากาศ หลายคนคงเคยสงสัยกันบ้างแหละว่าเวลาที่อยู่บนฟ้า พวกขยะของเหลว รวมถึงสิ่งปฏิกูลต่างๆในห้องสุขาเนี่ย ทางสายการบินจะจัดการกับพวกมันอย่างไร ปกติแล้วเครื่องบินแต่ละลำมักใช้วิธีกักเก็บของเหลวเหล่านั้นไว้ในถังพิเศษ ที่มีสารเคมีสำหรับฆ่าเชื้อและระงับกลิ่น หรือเรียกกันว่า Blue Juice ก่อนจะจัดการกับพวกมันอีกทียามที่เครื่องลงจอดเทียบพื้นดินแล้ว แต่บางครั้งมันก็สามารถรั่วไหลออกมาจากถังบำบัดหรือท่อระบายน้ำได้ และกลายสภาพเป็นของแข็งสีฟ้าน้ำเงิน เมื่อสัมผัสกับอุณหภูมิเยือกแข็งที่ระดับเพดานบินสูงๆ ก่อนจะร่วงลงมายังพื้นโลก ซึ่งแน่นอนว่ามีหลายคนที่เจอปัญหาสิ่งปฏิกูลเหล่านี้ตกใส่หลังคาบ้าน หรือในสวนเป็นประจำ แต่โชคดีที่ช่วงหลังมีระบบการกำจัดของเสียดีขึ้น ก็เลยไม่ค่อยมีเคสของแข็งสีฟ้าตกใส่บ้านใครอีก ยังไงก็ตาม ในการเข้าห้องน้ำบนเครื่องก็ต้องมีข้อตกลงในการใช้งานอยู่ หากใครที่ยังไม่รู้ อย่าลืมถามจากพนักงานต้อนรับบนเครื่องก่อนใช้ล่ะ จะได้ไม่อายเขาไง ผู้ร่วมทางไร้ลมหายใจ มาถึงเรื่องน่าขนลุกกันบ้าง หากใครนั่งเครื่องบิน และมีเพื่อนร่วมทางนั่งข้างๆ อาจจะต้องแอบดูนิดนึง เพราะบางทีเขาหรือเธอคนนั้น อาจจะไม่มีลมหายใจแล้วก็ได้ และจะบอกให้ว่านี่เป็นเรื่องปกติที่หลายสายการบินเคยเจอกันด้วย หากกรณีมีผู้เสียชีวิตระหว่างเที่ยวบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องจะทำการจัดตำแหน่งให้ผู้เสียชีวิตนั่งอยู่กับที่ตามเดิม พร้อมรัดสายเข็มขัดนิรภัยของผู้เสียชีวิตให้แน่นขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เอนล้มไปชนกับผู้โดยสารคนอื่น หรือแม้กระทั่งหากนักบินเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติงาน พวกเขาก็จะให้โคไพลอตหรือผู้ช่วยเป็นคนขับเครื่องบินแทน และเก็บเรื่องเป็นความลับ เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารตื่นตระหนก แล้วค่อยไปเคลียร์กันต่อเมื่อถึงสนามบินปลายทาง เอาเป็นว่าเห็นใครนั่งหลับตัวแข็งอยู่ข้างๆ ก็อย่าไปสะกิด ให้คิดก่อนว่าเขาแค่หลับลึก แล้วคุณจะสบายใจขึ้นเยอะเลย Air Marshals นี่เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่น่าจะไม่เคยรู้ ว่าบนเครื่องบินโดยสารหลายประเทศจะมีบุคคลอื่นที่ไม่ใช่นักบิน ลูกเรือ และผู้โดยสารด้วย และนั่นก็คือ Air Marshals หรือกองกำลังตำรวจจากหน่วยงานความมั่นคงทางอากาศ ที่ติดตามผู้โดยสารทางอากาศอย่างเงียบๆตั้งแต่ปี 1962 ได้ตรวจสอบผู้โดยสารที่ต้องสงสัยจากประวัติการเดินทาง หรือปัจจัยอื่นอย่างลับๆ รวมไปถึงผู้โดยสารที่มีพฤติกรรมผิดปกติ เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดอันตราย หรือการโจรกรรมบนเครื่อง โดยช่วงแรกเริ่ม เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบผู้โดยสารต้องสงสัยบ่อยมาก ก่อนจะค่อยๆลดลงเมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง เรียกว่าทุกการเดินทางอุ่นใจปลอดภัยเมื่อมี Air Marshal จริงๆค่ะ เหตุผลที่ต้องขึ้นเครื่องบินจากด้านซ้าย หากลองสังเกตดู จะพบว่าเวลาขึ้นเครื่องทางพนักงานภาคพื้นดินจะวางบันไดให้ผู้โดยสารเดินขึ้นจากทางด้านซ้ายเสมอ สงสัยกันไหมคะว่าทำไม ขึ้นจากด้านอื่นไม่ได้หรอ เรื่องนี้มีคำตอบค่ะ เนื่องจากห้องเครื่องต่างรวมถึงช่องเก็บสัมภาระของเครื่องบินจะอยู่ฝั่งขวา ดังนั้นการที่คนขึ้นจากทางฝั่งซ้าย เพื่อให้พนักงานทำงานได้สะดวกมากขึ้น โดยแนวคิดดังกล่าวนี้ได้รับต้นแบบมาจากการเดินเรือในสมัยก่อนนั่นเอง อย่างไรก็ตาม อีกเหตุผลหนึ่งของการแยกฝั่งอย่างชัดเจน เป็นเพราะต้องการลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บที่สามารถเกิดขึ้นได้ในระหว่างที่พนักงานทำการขนถ่ายสัมภาระจำนวนมาก และนี่จึงเป็นคำตอบว่าเหตุใดเราจึงต้องขึ้นเครื่องบินจากทางด้านซ้ายทุกครั้ง เป็นอันว่าหายสงสัยกันนะคะทุกคน รหัสลับของพนักงาน ผู้โดยสารหลายคนอาจจะไม่รู้ แต่ถ้าแอบฟังดีๆ อาจจะได้ยินเสียงกัปตันหรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องพูดจาแปลกๆ เหมือนเป็นรหัสลับอะไรสักอย่าง ใช่ค่ะ มันคือรหัสลับเฉพาะคนที่ทำงานสายนี้เท่านั้นจึงจะเข้าใจ อย่างเช่น หากแอร์หรือสจวตบอกว่าบราโว นั่นหมายถึงกำลังเกิดเรื่องอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหลง สัตว์เลี้ยงหลุด หรืออื่นๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ได้ยินโค้ด 7500 เมื่อไหร่ ต้องบอกว่าซวยจริง นั่นหมายความว่าเครื่องบินกำลังถูกโจรกรรม ดังนั้นเมื่อได้ยินคำพูดหรือประโยคแปลกๆระหว่างกลุ่ม staff แอดแนะนำว่าให้พยายามอยู่นิ่งๆ และทำตามคำแนะนำของพนักงานต้อนรับบนเครื่องโดยไม่อิดออดดีกว่า อย่างน้อยก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อนร่วมทางนะคะ ห้องลับบนเครื่องบิน ตอนที่อยู่บนเครื่องบิน เวลาพนักงานต้อนรับบนเครื่องเดินสายคอยให้บริการต่างๆจนเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาและเธอจะไปพักกันที่ไหน เฉลยค่ะ เครื่องบินแต่ละลำจะมีห้องลับซ่อนอยู่ ซึ่งห้องดังกล่าวมีไว้สำหรับเหล่าพนักงานต้อนรับ ได้มานั่งพักผ่อนระหว่างการเดินทาง โดยอยู่หลายจุดบนเครื่องบิน ทั้งด้านหลังห้องนักบิน ด้านบนเหนือห้องผู้โดยสาร หรือไม่ก็ด้านล่างห้องผู้โดยสาร แล้วแต่รุ่นของเครื่อง ภายในเครื่องจะมีที่นอน ม่าน หรือฉากกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัว ช่องวางอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงช่องสำหรับจัดเก็บสัมภาระอื่นๆ เพื่อให้พนักงานทุกคนที่ทำงานในเที่ยวบินยาวๆ ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อเตรียมทำงานหนักอีกครั้งในช่วงเครื่องใกล้ลงจอด ขณะที่นักบินก็ต้องมีห้องพักเป็นของตัวเองเช่นกัน โหมดการบินอัตโนมัติ ปกติมักจะเคยได้ยินแค่ว่ารถยนต์ในยุคนี้มีโหมดขับอัตโนมัติ แต่เชื่อไหมว่าแม้แต่เครื่องบินก็มีด้วย โดยเป็นโหมดที่เรียกกันว่า Autopilot ที่พัฒนามาตั้งแต่ปี 1912 นู่นเลย เพื่อลดความเมื่อยล้าและข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นระหว่างเที่ยวบินไกลๆ โดยสามารถเซตระบบและควบคุมความเร็ว ความสูง และตำแหน่งปัจจุบันของเครื่องบิน และหากเกิดข้อผิดพลาด ระบบนี้จะแจ้งเตือน และสามารถแก้ไขคืนค่าไปยังสถานะที่ต้องการ นั่นหมายความว่าหากนักบินต้องการจะพักผ่อน ก็สามารถตั้งเป็นโหมดบินอัตโนมัติได้ เรียกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีระหว่างเดินทางไกล แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วนักบินก็จะเป็นคนพาเราไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยอยู่ดี ทุกข้อมูลถูกรวมไว้ใน boarding pass หลายคนคงเคยได้รับคำเตือนกันมาว่า ห้ามโพสต์รูป boarding pass ของคุณลงในโซเชียลเป็นอันขาด สร้างความสงสัยไม่น้อยว่าทำไมกัน วันนี้แอดขออาสามาบอกข้อเท็จจริงเอง เหตุผลที่ต้องห้ามไม่ให้ลงรูป boarding pass นั้น เป็นเพราะในนั้นมีบาร์โค้ดซึ่งเต็มไปด้วยข้อมูลส่วนตัวของคุณ เพื่อใช้อ้างอิงตัวบุคคล การจองตั๋ว รวมไปถึงคำขอพิเศษต่างๆ เช่น เรื่องอาหารที่แพ้ หรือข้อควรระวังอื่นๆเกี่ยวกับตัวคุณ เป็นต้น หมายความว่าการโชว์ boarding pass จึงเป็นอะไรที่เสี่ยงต่อการถูกโจรกรรมข้อมูล เพื่อนำไปใช้กระทำการผิดกฎหมายได้มากที่สุด ดังนั้นหลีกเลี่ยงการโพสต์เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะทุกคน เหตุที่ต้องปรับแสงไฟสลัวก่อนลงเครื่อง ใครที่เคยเดินทางโดยเครื่องบินจะทราบดีว่าทุกครั้งเวลาที่เครื่องบิน take off และใกล้จะ landing แสงไฟบนห้องผู้โดยสารจะต้องปรับจนสลัวอยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถปรับสายตาของตัวเองให้คุ้นชินกับความมืด เพื่อเกิดกรณีฉุกเฉินที่อาจต้องมีการอพยพอย่างกระทันหัน จะได้มองเห็นอย่างชัดเจน และออกเดินทางบริเวณนั้นได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้การหรี่แสงไฟในช่วงกลางคืน ยังสามารถช่วยให้เครื่องบินประหยัดพลังงานของเครื่องยนต์ได้ในระดับหนึ่งอีกด้วย ทั้งนี้การปรับระดับแสงแต่ละครั้งจะใช้เวลาราวๆ 10-30 นาที เพราะงั้นอย่าหงุดหงิดใจเวลาถูกปลุกด้วยแสงไฟสลัวๆเหล่านั้นเลยนะทุกคน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox โฉมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย